เผยรายชื่อ Galaxy Tab S10 FE ที่ประเทศอินเดีย คาดเตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ ในปีนี้ทาง Samsung ได้เปิดตัว Galaxy Tab S10 Series อย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับ ซึ่งรอบนี้เหลือแค่ 2 รุ่นคือ Galaxy Tab S10 Plus และ Galaxy Tab S10 Ultra ล่าสุดก็ดูเหมือนว่า Galaxy Tab S10 กำลังจะมีน้องใหม่ตามมาอีกรุ่นคือ Galaxy Tab S10 FE ครับ โดยทางเว็บไซต์ My Smart Price ได้พบข้อมูลของ Galaxy Tab S10 FE บนฐานข้อมูลของ BIS โดยผ่านการรับรองแบตเตอรี่และระบบชาร์จมาแล้วครับ ซึ่งแท็บเล็ตรุ่นนี้มีเลขโมเดลว่า EB-BX526ABE และ EB-BX526ABY ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีข้อมูลว่า Samsung เพิ่งโปรโมทว่า Galaxy Tab S10 และ Galaxy Tab S10 FE จะได้รับสิทธิ์เข้าถึง GoodNotes ฟรี 1 ปีสำหรับลูกค้าในสหรัฐอเมริกา ที่ซื้อและเปิดใช้งานแท็บเล็ตภายในวันที่ 31 กรกฎาคม 2025 นี้ยิ่งมีแนวโน้มไปใหญ่ว่าแท็บเล็ต 2 รุ่นนี้จะเปิดตัวเร็วๆนี้แน่นอนครับ ถ้าย้อนไปเช็คสเปคของ Galaxy Tab S9 FE ของปีที่แล้ว ตอนนั้นก็ใช้ชิป Exynos 1380 ให้จอ IPS LCD ขนาด 10.9 นิ้ว มีค่า refresh rate 90 Hz ให้แบตเตอรี่ 8,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 40 วัตต์ ส่วน Galaxy Tab S10 FE รุ่นใหม่นี้ จะได้อัปเกรดอะไรบ้าง เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ